สวัสดีค่ะเพื่อนมนุษย์มดค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาดูทีมอสรพิษวิทยาที่เทศบาลเมืองท่าใหม่ค่ะเขามาสอนวิธีการ อยู่กับงูจงอางค่ะไปดูกันเลยค่ะ เพื่อนมนุษย์มดคะนี้นะคะเป็นเพื่อนมนุษย์มดสาวๆนะคะ ก็ทะลึ่งฉันนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นั่นค่ะนั่นค่ะนั่นค่ะเห็นไหมคะ น่ากลัวมากค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องอยู่บนที่ที่ปลอดภัยค่ะเช่นเกาะอยู่บริเวณเสาธงอย่างนี้นะคะ แล้วเราจะปลอดภัยค่ะ เราเกาะไว้อย่างนี้เลยนะคะ ค่ะนี่นะคะนี่การปลอบประโลมน้องนะคะแต่อย่าไปจับเล่นใครไปเจอแล้วอย่าเอามือไปประกบจับเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะคะ น้องเขาใจดีค่ะน้องเขาไม่ดุดันนะคะแต่ว่าตัวก่อนหน้านี้นะคะ แบบ พุ่งทะยานมากเลยค่ะ ว้าวเลิศค่ะเลิศฉ่ำๆไปค่ะ ฉ่ำไปค่ะ เห็นไหมคะขนาดผู้เชี่ยวชาญนะคะยังมีสะดุ้งเลยค่ะเย็ดเป็ดค่ะนี่นะคะ
ทีมเนี่ยกูเคยซื้อกล่องให้ไปประมาณสองสามกล่อง
เขา เขากระหายน้ำนะคะก็ให้เขาดื่มน้ำนิดหน่อย เราเจออย่างนี้เราไปให้เขากินน้ำอย่างนี้ไม่ได้นะคะเจอเราต้อง อยู่นิ่งๆถ้าเกิดว่าใกล้กันมากหรือไม่ก็ต้องหนีไปสถานเดียวเลยนะคะ นี่น้องเจมส์นะคะของเทศบาลเมืองท่าใหม่ค่ะ อยู่ที่ทีมอสรพิษวิทยา ชอบงูเป็นชีวิตจิตใจนะคะ
กินน้ำแร่เลยไงอ่ะ
วิตามินนะวิตามิน
เออไงอ่ะ
น้องชอบงูมากนะคะชอบเป็นชีวิตจิตใจนะคะเห็นงูไม่ได้พุ่งเข้าหาเลยนะคะ
ที่ข้างบนยืนดูไกลๆมาใกล้ๆได้นะครับ
ไม่ให้โอกาส
ตัวหนัก มาตรงนี้ มานี่มาตรงนี้
มาตัวมันมาหาพี่แบงค์ นี่คนนี้
มา ยืนยืนท่าเหมือนตามระเบียบพักอะ ให้ให้ปล่อย อ่ะมา มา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 ใกล้ๆ
ให้ลูก
เขา เฮ้ยพี่ตัวนี้น่าปั้นว่ะพี่ตาม ไม่ก้าวร้าวเลยไม่มีการฉกไม่มีการนั่นเลยอะ
นี่ สาวสวยนะ สาวสวย สาวสวยประลองงูจ้า
เอาหมวกเอาหมวกล่อเดี๋ยว
เราไม่ต้องกินแล้วน้ำต้มมาฉีดเลยไหม
เฮ้ยโบเก่ง
อันนี้อันนี้จะตักษาไงเขาจะ
พี่มดจะลงโบ เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเจ๊ลงช่องมนุษย์มดให้ฮาร์ด กดติดตามกดหัวใจช่องมนุษย์มดด้วยนะคะ มนุษย์มดเมียงูค่ะ จบ
จะได้ไปโฟไปฟอ